สวัสดีครับ ผมเอกลักษณ์สุทธิสุขจาก dst Intertrading วันนี้ผมจะมาแนะนำระบบ Tour Guide ยี่ห้อ Retekess รุ่น ที ที หนึ่งหนึ่งหก สื่อสารแบบไร้สาย ซึ่งเหมาะสำหรับกรุ๊ปทัวร์เยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยว เยี่ยมชมโรงงานอุตสาหกรรม การไปดูงาน การสัมมนาอบรม การรับฟังการแปลภาษาในงานแถลงต่างๆ หรือการบรรยายทั่วๆไปครับ ซึ่งจุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ คือระยะในการสื่อสารได้ไกลมากถึง สองร้อย เมตรเลยทีเดียวครับ โดยอุปกรณ์จะประกอบไปด้วยกัน สอง ส่วนคือ เครื่องส่งสัญญาณ transmitter และเครื่องรับสัญญาณ receiver ครับ มาดูการทำงานกันครับ โดยเครื่องส่งสัญญาณ transmitter ใช้สำหรับผู้บรรยายหรือหัวหน้าไกด์นำทัวร์พูดอธิบายออกไป และตัวเครื่อง receiver จะรับสัญญาณเสียงใช้สำหรับลูกทัวร์รับฟังบรรยายครับ การใช้งานเพียงแค่เราเปิดเครื่องตั้งช่องสัญญาณเครื่องส่งและเครื่องรับให้ตรงกัน เพียงเท่านี้ก็สามารถใช้งานได้แล้วครับ ในด้านคุณสมบัติ รุ่นนี้คุณภาพเสียงคมชัด มีระบบช่วยลดเสียงรบกวน สามารถปรับระดับความดังได้ สิบ ระดับ การปรับระดับเสียงแค่กดปุ่มบวกหรือลบ เพื่อเลือกระดับที่ต้องการได้ ตัวเครื่องออกแบบมาให้ใช้งานง่าย ดีไซน์สวยงาม เล็กกระทัดรัด มีสายคล้องคอ ง่ายต่อการพกพา สามารถตั้งช่องสัญญาณได้ถึง ห้าสิบ Channel โดยใช้คลื่นความถี่ ยู เอช เอฟ ส่งสัญญาณได้ระยะไกลถึง สองร้อย เมตร เครื่องส่งสัญญาณหนึ่งเครื่องสามารถรองรับเครื่องรับสัญญาณได้ไม่จำกัดจำนวน ช่องต่อหูฟังเป็นขนาดมาตรฐาน สามจุดห้า มิลลิเมตร สามารถนำหูฟังส่วนตัวมาใช้แทนได้ มีช่อง เอ ยู เอ็กซ์ สำหรับเล่นเสียงจากอุปกรณ์ภายนอก เช่นโทรศัพท์มือถือ แล็ปท็อป เอ็ม พี สาม หรืออุปกรณ์อื่นๆ จอแสดงผล แอล ซี ดี แสดงสถานะต่างๆที่จำเป็นง่ายต่อการตั้งค่าและการใช้งาน มีฟังก์ชันปิดเสียง ปิดเครื่องรับทั้งหมด และฟังก์ชันตั้ง Channel เครื่องรับทั้งหมดพร้อมกันผ่านเครื่องส่งสัญญาณเพียงเครื่องเดียว แบตเตอรี่ลิเธียมในตัวเปิดเครื่องได้นานถึง ยี่สิบ ชั่วโมง สามารถชาร์จได้กับอุปกรณ์ชาร์จแบบ สิบหก ช่องผ่านสาย ยู เอส บี หรือกระเป๋าชาร์จแบบหลายช่องชาร์จได้ เห็นไหมครับว่าระบบ Tour Guide ของเราช่วยอำนวยความสะดวก ฟังก์ชันการใช้งานครอบคลุมและใช้งานง่ายมากๆครับ อุปกรณ์ทุกชิ้นของเรามีการรับประกัน รวมถึงบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยม ให้คำแนะนำได้ตลอดอายุการใช้งาน ขอให้ลูกค้าวางใจได้ครับ สำหรับท่านใดที่สนใจอุปกรณ์ชุดนี้หรืออุปกรณ์อื่นๆของเราสามารถดูได้ตามที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม เพราะเราไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิต ขอบคุณครับ